เลิศไหม
มันพี่ห้ามแซ่บเลยอะ
อืม
30 กีบพันตับ ยั่ว
ใช้ย่องย่องตะกัน
อืม
อืม
เฮ้ยน่ากินแซ่บไหมเนี่ย
อืม
หนูยังอยากทำเลยหนูแบบ
นั่น
คอมเมนต์พี่เมพี่หมอนอยู่เลย อยากกินสองตอนเลยนะนี่นะกับนุ้ยมาละ
แซ่บ อืม
กินแต่ละคนก็ยังบอกผมนะ
มา
มาพี่น้อง
ปิ้ง
ปิ้ง
<laughs> มันมีโลโก้พี่น้อง
อืม
อืม จังสีมันค่อยแก่ข้าวจ้ะ
ป้าเถอะ
นี่เนื้อพันหอม บ่แม่น
แม่นบ่เพื่อน
สวัสดีค่ะ มาพอกันนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้เรามากับ ช่องอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวชมค่ะ
สวัสดีครับโคชแน่ครับ
อันนี้ค่ะ อันนี้คุณน้าค่ะ อันนี้น้องสาวค่ะ
ครับอืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากิน ซอยจุ๊มือนี่จัดแบบมาเต็มเลย
อืมจ้ะพี่น้อง
อ่อนซ้อนนี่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 
เนื้องามๆสดๆเลยนะ
งามกระดอกกระเดือกค่ะพี่น้อง
สดใหม่เลย
งามคักงามแน่
อ่ะขอลองชิมก่อนได้บอกอนุญาตได้พี่น้องเด้อ
สวยมาก คืออะไร
ขอซีหมานี่ก่อน
ไม่ติดแล้วบ่นะ
ติดแล้วติดแล้ว
อืม
อุ้ยทำไมมันเป็น
เออ
อืม
เดี๋ยวนะ
อันนี้นะเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ขม
พักก่อนพักก่อนนักแสดง
เนาะ
มันเสียเอาแม่
เอาละหนึ่งลูก
เอาเลยว่ะนี่มาดิ
มากิน
เมื่อกี้
มาพี่น้องมากินน้ำกันเอา
มาโอเค จัดไป พร้อมแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี้จกตากันหน่อยๆนึง
<laughs> หิวแล้วหิวแล้ว เออ
มาค่ะ
เดี๋ยวมาชนแก้วมาลากันเฮา
มาค่ะหนูชอบยาวนะ
ค่ะ
เออ
ทุนนะ
อืม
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 ขมขม
อืมลอง
กินกับเนื้อขมขม
อืม
อร่อยมากอย่างนัว
เดี๋ยวขอ
แจ่วเพียยางเลิศเลย
แม่นบ่
ยางเลิศอีหลี
แซ่บ
ใช่
แซ่บไปเดียว เอาอีต่อคันอันมันต้องเฮ็ดแซ่บเด้
แม่น
น้ำจิ้มต้องเข้มข้นพี่น้อง
เลิศบอแจ่วอ่ะ เลิศไหม
มันพี่ห้ามแซ่บเลยอะ
อืม
30 กีบพันตับ ยั่วๆ
ใช้ย่องย่องตะกัน
อืม
อืม
เฮ้ยน่ากินแซ่บไหมเนี่ย
อืม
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 มันก็อย่างนั้นโดดดงเหมือนนึงเนี่ย
อืม
อืม
มึง งามนี่เนาะ
อืม
ขณะเตียเราไปกินนะเราลำได้ไหนเรายังหนีเนี่ย
อืม
แก้วพี่อะแซ่บมากเลย
<laughs> แล้วพอดีก็เรา น้ำลายไหลน้ำ <coughs> ยายเตี้ยกินกุ้งเต้นได้
อืมนี่เจ๊หากินกุ้ง
อืม
หากินแนวซุป
อืมแซ่บ
เลิศอีหลีพี่น้องเนื้อนี่แบบยางฉ่ำ
บ่ดักเนื้อมันสด
พูดน่ะ
เนื้
เอาพี่น้อง
อบ้านเฮาเด้อมันบ่ได้แบบ
อืม
จ้าคุณพี่กับพี่หมอนเวลากินเนื้อน่ะ
สดมาก
มันบ่ได้ค้างคืนนะ
The best มันบ่
เนื้อบ้านเฮาน่ะ
แซ่บอีหลีเด้เพราะว่าหยังหนูยังอยากทำเลยหนูแบบ
อืม
นั่น
คอมเมนต์พี่เมพี่หมอนอยู่เลย อยากกิน จากที่ว่าบ่ได้นึกอยาก เวลาเห็นเพิ่นกินแล้วคิดอยาก ของคุณพี่ก็อยากยำปลากระป๋องเนาะ มื้อหน้าเนาะ เฮ็ดให้กินเนี่ยเด้อ สองตอนเลยเด้อนี่นะ กับหน่วยมะระ
ใช่
มะระก็โอเคนะ ลูกทำเนี่ยเนาะ
บ่ไปทางสิอ้วนไปหน้าบ่ฮะ
พี่น้อง พริก
อืม
ป้อนดิเนาะ พี่น้อง
นอน มันบ่ขมหลาย
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้เราล้างดีมันบ่เหม็นคาวพี่น้อง
ใช่ ล้างดี
ล้างดีๆเลย
ล้างใส่โซดา
มื้อหน้าหนูจะซื้อแผ่นใหญ่ๆ
นะ
นะ
มาพันนะ
ไปกินแต่ซอยจุ๊อันเมี่ยงก็ 30 กีบ
ครับ
อืม
กรอบ
กรอบ
อ่อนมาก
มา
ตับ ตับ ตับ
ตำจอกกันเฮ้า เอานี่
กินแต่ละคนก็ยังเหมือนกัน กินแต่ละคนก็ยังว่าผมนะ มาพี่น้อง
มันมีโลโก้พี่น้อง จังสีมันค่อยแก่ข้าว
ป๊าดเถอะ
ถ้าเสริมได้กินหลายเด้อ เพิ่งหัดกินเหล้านะ
มื้อนั่นแหละ
เพิ่งหัดกินนะ อย่ากิน
เพิ่งหัดสั้น คือหนูนี่ คืออ่อนเด็กเลยตี
เออ
เฮ้ย ตอนสนุกเป็นเด็กน้อยหนูกินดีเด้อ อันนี้เนื้อพันหอม บ่แม่น
แม่นบ่เพื่อน
ล่าสุดเป็น
พี่น้องเสื้อบ้าว่า เนี่ย เกิดเลียๆกันนี่น่ะค่ะ
เลียกัน
หนูกับพี่มอนน่ะ
บ่เลยเลียพ่อเพิ่น เลยเลียพ่อสาวชม
เนาะ ทำไมมันแซ่บอย่างนี้
จับตา
มาเด้อตาเด้อ
พี่พญาตาเป็นยังไง เนี่ย เราเป็นอันนั้นเด้ เป็น 10 มันเป็น 9
แต่ว่าหนูว่าผิดแม่นบ่ว่า
บ่ผิด
มื้อหน้าให้บำไส้มาฝากอีก
หนูป่ะ เออ แซ่บ
อร่อยมาก
แม่เคยกินเป็นลูกเต๋าไหม
เออ แต่ว่าออกคลิปไหนยังไม่ค่อยทำ แต่ว่าทำเป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าทำเป็นลูกเต๋าหน่อยจะทำเป็น
กำลังจะบอกว่า ถ้าทำลูกเต๋าหน่อยแม่กินกี่เซน
ฮะ
เห็นแต่เพิ่นจะออกคลิป
เป็นยัง
แบบว่าเพิ่นมาจากเซนจากเซนน่ะนะ ก่อนใหญ่ก่อนหน่อย
เขากะ
แล้วก็เอาตามเรานี่แหละ
แต่เนี่ยมันพออยู่เนาะ
เราถนัดยังไงเราก็กินอย่างนั้นแหละ
ครับ
เลิศมาก พี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ
ถ้วยนี้ ถ้วยนี้สิเบิดละอะ สิ น้ำกัน ถ้วยใหญ่พี่น้อง ก็เนื้อนะ บอกเลยว่าฉ่ำมาก
พริกก็ฉ่ำมาก
เออ
ปลากล้องเนื้อสด The best
นั่ง
พี่น้อง
เป็นรสปลากล้องเนื้อสดอยู่หนองคาย
อยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์เลยค่ะ
รสทุกมื้อ ครับ เดี๋ยวพายายเตี้ยอันตำอันข้าวปุ้นอันสาวเสริมกันนะ สีงามๆ แหม
เอามาอยู่บ่
มา เอามา
เลิศมาก
ตำข้าวปุ้นสาวเสริมกินเลย
เบิ่งตากล้องข่อยนั่งยืนกลืนน้ำลายแล้วกูถึงกูบ่น้อ
ถึงบ่น้อครับ เดี๋ยว อันนี้ห้ามกินเบิดด้า ตีมือเด้ คันตีเบิด ว่าเอาไว้จากกล้องแนวสั่น
เตี้ยเพียแซ่บมากเลย
อันนี้ก็สิบ่กิน บ่สิบ่กินให้อิ่มดอก ยังมีหลายคลิปอยู่
เยอะๆ
มื้อนี้คือหลายคลิปพี่น้อง
พันกับตำบักหุ่ง
แม่น แม่น
เอาตำบักหุ่งมาด้วย
พูดอ่ะ ทำไมแม่
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
ให้มันอีกคลิปหนึ่งสา
เออ กันนั่นแหละ หมายถึงว่าเราจะลงแต่เนี้ย อ๋อ พี่น้องจะกินต่ออีกคลิปหนึ่ง แค่ตำบักหุ่ง คลิปนี้สรุปเพราะละ เพราะว่า
ไป มาอีกคำหนึ่งกัน
ตากล้องกลืนน้ำลายอยู่ เออ คุณนะพี่น้อง
อีกคนอ่ะทุ่งอ่ะ
ฮะ
กินต่อกันได้ปะเนี่ยจ้า
ครับ นะ คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะพี่น้องละ
ค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตเด้อค่ะ ขออภัยสำหรับคนที่ไม่ทานดิบนะคะ บ่ทาน บ่กินแบบนี้เนาะ แต่นี่คือมันเป็นวิถีชีวิตที่เฮาเกิดมา หรือว่าโตมากับสิ่งนี้เนาะ พี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะจ๊ะ เราทั้งสามคน อีสานบ้านสาวเชิม สาวเชิมค่ะ แซ่บเสยสู แล้วก็ครัวชะแน
ครัวชะแนครับ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ